มาต่อ EP 2 กันค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่
วัน
2 นะคะ ที่เราอยู่กาญจนบุรีที่เรามานี่ก็เป็นน้ำตกเอราวัณนะคะ
ที่
ชั้นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชั้นที่ 3 นะคะเราก็เดินขึ้นไปต่อนะคะ
และ
จนถึงชั้นที่ 4 น้ำตกที่นี่คือใสมากเห็นตัวปลาเลยคนน้ำใสจนเป็นสีฟ้าเลยอะแล้วน้ำก็คือเย็นมากๆ
นำ ทุก
คือเราเดินได้แค่ 4 ชั้นแล้วเราก็กลับกันเลยนะทุกคน เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเราจะต้องไปกันต่อค่ะเราก็แวะซื้อน้ำมะพร้าวมาเหมือนเดิมค่ะชงกับมัทฉะที่เราพกมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกนั่งรถมาก็คือปวดหัวมากพอได้กินมัทฉะก็คือหายปวดหัวเลยค่ะ ส่วนหมูก้าก็เป็นคนขับรถค่ะ ต้องกินกาแฟ มาครั้งนี้ยังไม่ได้แวะร้านกาแฟที่ไหนเลยนอกจากอเมซอน และก็ได้เวลาเดินทางกันต่ออีกเกือบ 200 โลค่ะและเราก็หลับมาตลอดทางเลยค่ะ
และ
ที่ที่เราจะไปกันต่อนั้นก็คือบ้านปีล็อกค่ะ เดินทางมาถึงตรงนี้ก็แวะถ่ายรูปกันก่อนค่ะ และทุกคนดูทางที่เราจะไปโค้งแบบเยอะมาก
โค้ง
คือเราต้องหลับตลอดทางอะแต่เราก็ไม่ได้หลับสนิทหรอกนะ แต่มันต้องหลับตาถ้าไม่นั้นคือเราต้องเมารถมากๆแน่ พอขึ้นเขามานะคะ ก็จะผ่านตรงนี้ค่ะ จุดชมวิว หมูกาก็แวะซื้อขนมจีบซาลาเปามาให้เราลองท้องค่ะ เราเดินทางมาจากที่พักแรกจนมาถึงตรงนี้ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเลยนะทุกคนจะบอกว่าไกลมากเพื่อนสาวเรามาถึงก่อนนะคะ
อยาก เพื่อน
ก็คือจะจองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วเดินทางมาถึงประมาณ
เรา
5:30นะคะ และประมาณ1 ทุ่มนะคะ เราก็จะลงมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะเรามาเป็นวันเสาร์ที่
ค่ะ
31 นะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ
คือ
เราก็จะมาซื้อแผ่นไม้ตรงนี้กับตะเกียงค่ะ และเราก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ รูปที่ถ่ายได้ก็คือเยอะมาก ปีนี้พวกเราก็ได้มาปีล็อกกันแล้วนะ ช่วงมืดบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เสร็จนะคะ พวกเราก็จะไปกินหมูกระทะกันต่อค่ะ เพื่อนสาวของเราก็คือสวยมากยังกับดาราเลยอะไม่ต้องจ้างช่างกล้องเลยค่ะ คือถ่ายมุมไหนก็สวยหมดทุกมุมที่พักของเรานะคะ
ที่พัก
ก็จะมีระเบียงให้นั่งกินหมูกระทะด้วย เพื่อนเราจองในราคา 2,000 บาทนะคะ นอนได้ทั้งหมด 4 คน หมูกระทะเขาก็จะมาส่งให้ถึงหน้าห้องเลยค่ะ อากาศกลางคืนคือประมาณ 18 องศาทุกคน เมื่อวานนี้ก็กินหมูกระทะ วันนี้ก็ไม่พ้นหมูกระทะอีกค่ะทุกคน พอ 4 ทุ่มที่นี่จะงดใช้ไฟแล้วนะทุกคนมาที่บรรยากาศตอนเช้าเลยละกันตั้งนาฬิกาปลุกจะตื่นกันตั้งแต่6
คน ตัด คือ
โมงเช้าค่ะจะมาดูหมอกแต่ตื่นสายกันทุกคนเลยเพราะเมื่อคืนเมากันทุกคนเลยค่ะที่พักเขาก็จะมีอาหารเช้าให้เราด้วยนะ
กะ เพราะ ที่
ก่อนกลับเราก็เดินเที่ยวกันในหมู่บ้านก่อนค่ะ และเราก็มาแวะซื้อกาแฟร้านนี้ค่ะ ระหว่างรอกาแฟนะคะ ไม่ให้เสียเวลาเราก็ถ่ายรูปกันก่อนค่ะ รอไม่นานกาแฟก็ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนกลับเราก็มาแวะถ่ายรูปกันอีกค่ะทริปนี้คือได้รูปเยอะมากป่ะไปกันต่อค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะลงไปข้างล่างเราก็มาแวะน้ำตกนี่ค่ะ น้ำตกจอกกระดิ่งนะคะ ทุกคน
สแกนไลน์
ไปกันต่อค่ะทุกคน ก่อนออกก็คือร่าเริงแจ่มใสเลยจ้ะ แต่พอขับลงเขาเท่านั้นแหละทุกคนคือเราเมารถหนักมาก อยากจะบอกว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ และในที่สุดเราก็ผ่าน 399 โค้งมาได้ค่ะ ก็เลยมาแวะกินข้าวร้านนี้กันก่อนค่ะ ระหว่างนั่งรอกินข้าวก็นั่งลุ้นหวยไปด้วยค่ะทุกคน อยากร้องไห้หนักมากหวยออก29แต่มันไปออกข้างบนน่ะ ไม่เป็นไรกินข้าวปลอบใจกันก่อนค่ะทุกคน กับข้าวร้านนี้อร่อยนะทุกคน รสชาติคือผ่านเลยค่ะ วันนี้ใครถูกหวยมั้งอะแต่คนข้างๆเราถูกนะ กินข้าวกันเสร็จเดินทางกันต่อค่ะ ที่สุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือสกายวอล์คเรามาถึงที่นี่พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลยค่ะ เรามาทันเวลาแสงสวยมาก พอเดินขึ้นไปนะทุกคนเราก้าวขาไม่ออกเลยอะคือเดินไม่ได้เลยอะค่ะสั่นดูทุกคนดู คือเราเดินได้นิดเดียวไปถ่ายรูปแล้วก็เดินกลับเลย เราเป็นคนกลัวความสูง ก็เลยเดินไปได้แค่นิดเดียวค่ะโมกาก็คือได้รูปเยอะมาก คืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยมาก วิวแม่น้ำภูเขาคือเห็นหมดเลย ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งเราก็ถึงฉะเชิงเทรากันแล้วค่ะ หิวค่ะแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน ขับเข้าค่ายเกือบ 4 ทุ่มพอดีเลย นี่จ้ามาถึงแล้วร้านเมานม coffee ของเรา ตอนนี้ก็เสร็จไป 80% แล้วนะ ใครรอชมคลิปร้านใหม่เราอยู่ ติดตามเราไว้นะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันนะ